มาดูการแข่งกีฬาแบบรักโลกกันบ้างครับ กับงานแข่งไตรกีฬารักโลกครั้งแรกในประเทศไทย กับ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย Triathlon สองพันยี่สิบสี่ Moving Forward with You ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม มีนักไตรกีฬาร่วมเข้าแข่งขันกว่า หกร้อย ชีวิตไปชมกันครับ
การแข่งขันไตรกีฬา ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ครั้งที่ ห้า ซี ไอ เอ็ม บี ไทย Triathlon สองพันยี่สิบสี่ Moving Forward with You ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม สร้างประวัติศาสตร์นักไตรกีฬารักโลกครั้งแรกในไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ณ หาดสวนสนประดิพัทธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งนี้การจัดการแข่งขันไตรกีฬาครั้งนี้มีเป้าหมายในการส่งเสริมการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน และใส่ใจสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิด Eco Friendly Event เน้นลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครั้งแรกของประเทศไทย เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการแข่งขันกีฬาด้วยความยั่งยืนในภูมิภาคเอเชีย โดยมีนักกีฬาและผู้ที่สนใจทั้งในและต่างประเทศ เข้าร่วมกิจกรรมกว่า หกร้อย คน เพื่อมาร่วมสัมผัสประสบการณ์กับเส้นทางใหม่ และบรรยากาศธรรมชาติที่งดงามบนหาดสวนสนประดิพัทธ์ ซึ่งจุดเด่นของการแข่งขันในครั้งนี้ อยู่ที่การจัดงานแบบลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้ได้มากที่สุด โดยการแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นโอกาสสำหรับนักกีฬาในการท้าทายตัวเอง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจในการผลักดันวงการกีฬาให้ก้าวเข้าสู่อนาคต พร้อมส่งต่อให้ผู้คนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพให้มากขึ้น